มาเจอกัน
โอเคท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ไม่ใช่กันอีกเช่นเคยนะ เพราะผมเคยเล่นแล้วแต่ผมไม่เคยถ่าย Minecraft นะ
เนี่ยถ่ายแล้ว
โอเค แล้วผมก็มาอยู่ที่ไหน ที่ไหนเนี่ย
ป่าไม้
โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กี่วันดี
โอ้เหล็กเยอะมาก
อ๋อ เอาคลิปต่อไปถึง EP 10 ถึง 100 วันดีกว่า ถ่ายเสร็จถึง 10 วันละกัน อันนี้คือวันแรกนะ นับเลยวันแรกอยู่ตรงหลอดหัวใจ วันแรก วันที่2 วันที่3 ถึงวันที่ 10 ถึงวันที่ 10 ผมก็จะถ่ายเป็นนับเป็น EP 1 แล้ว EP 2 ก็ถึง 20 EP 3 ก็ถึง 30
ไม่เป็นพักหรอพักหนึ่งพักสองอะ
ไม่เอาอ่ะ ผมจะตัดต้นไม้สักประมาณ20 ต้นนะ บ้า
เด็กสี่ก้อนแล้ว
24 ต้นไม่ใช่ละ
24บล็อก
ใช่ 24 บล็อก ฮะ 24 อะไร 20 เออ ถูกแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ได้ยินว่า 24
บางทีเราก็ได้ยิน24นะ
นี่ก็พูดเองเนาะ โอเค มันจะเยอะไปไหนเนี่ย แต่ก็ดีละ จะได้ถึง 20 ไวๆ
ยังมีเตียงนอนให้เนทยังมีเตียงนอนให้เนทด้วย
เอาเฮ้ย 19 หายไปไหน อ๋อ 19 มาแล้ว
ยังมีเตียงนอนให้เนทด้วย
โอเค น้องทำเตียงให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะเล่นนะ เดี๋ยวผมจะไปหาน้องแล้ว บล็อกมัน ฮัลโหล เฮ้ย บล็อกขุดไปแล้วนะ อ๋อ อยู่ข้างบน
ทำ pickaxe เหล็กเลยดีไหมเนี่ย
เออ 20 อัน อุ้ย แอปเปิลที่ปลูกต้นไม้ดีเนาะ
ดูก่อนว่า pickaxe เหล็กนี่เยอะไหมนี่
โอ้ชีดเยอะอยู่นะ
จะทำพิก
นี่แน่
ชุดก่อนหรือจะทำดาบเหล็กดี
นี่แน่เอามา เอามาให้กินเออเออเอามา
เอาดาบ เอาดาบ
เออ ไม่ตายอ่ะ เฮ้ย เออ เออ เดี๋ยวใช้หนังสติ๊กคูบอดี้เลย มา เออ ตาย ตาย เออ ตัวหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่
ฉันเกี่ยวอะไร
นี่แน่ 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 โอ้ ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว เฮ้ย เออ
จะไปฆ่าวัว
เออ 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 ไม่โดน
หวานหมาแล้ว
ผู้เล่นใหม่นะโว้ยเฮ้อ
ว้า
ผู้เล่นใหม่ไม่ค่อยถนัด โอเค มี5 อันแล้ว เมื่อกี้เจอ3ตัวนะ ผมจำได้ อะไรวะเนี่ย
ว่าแต่ทำไมเราใช้ดาบเด็กตีทีเดียวมันไม่ตายทำไมใช้ดาบอื่นมันตีทีเดียวตาย
อะไรอ่ะ อู้ว่ายน้ำสักหน่อยบ้า โอเค ผมจะไปน้ำลึกนะ
หาบัวไม่เจอ
โอ้ เจอแร่ทองแดง โอเค เดี๋ยวผมจะตายก่อน
เจอเหล็กด้วยนะจ๊ะ
ผมรีบขึ้นก่อน
ฮะ
โอ้มหาสมุทร
เจอเหล็กแล้วก็เจอ
กลางมหาสมุทรอ่ะ เออนี่ไง เจอตรงนี้แล้วที่ตามหา
ทำไมนี่มันเหมือนเซิร์ฟนิวเลย
ยังไง โอ้ยเจอตรงนี้ด้วยเฮ้
คนนึกว่าเหมือน
เฮ้ยปลาโลมาเฮ้ยเจอเหล็ก ใช่ถ้าเจอ emerald เนี่ยบอกเลยว่าดีนะ
เอาไปแลกกับคุณลุงไง
ดีมาก ใช่วิลเจอร์
วิเลจ
วิเลจ
เฮ้ยยังเจอแร่ทองแดงอีกแล้วก็เจอเหล็กอีกโอ้
อดี
นี่มันดวงดีจริงๆ
โอเค โหได้มาเยอะมากเลยอะ เอาสัก16 แล้วกัน
ไอเชฟ
โอเคผมจะเอามาไว้ตรงนี้ละกัน
เชฟ
เฮ้ยอะไรวะ วางผิดวางผิด
เชฟเชฟเชฟ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอซื้ออันนี้ก่อน
เชฟ
ตัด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 
ว่ายน้ำ
โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อ pickaxe นะซื้อดาบ
มันซื้อได้เลยเหรอ
แล้วซื้อ
หนึ่ง
นี่ซื้อนี่ด้วยนี่นี่สองอันนะ
สาม เอาขนแกะมาทำต่อเพราะว่าไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
โอเค
ไอเชฟ อ้าว
ใช้ได้
โอ้ทำไมต้นไม้มันเกิดรัวๆเลย
ฮะ
ต้นไม้เกิดรัวๆ ไอ้สมพงษ์ ดูนี่
สมพงษ์
<coughs> ดูดิเนี่ย
โอ้โหสมพงษ์แกะ
<coughs> นี่แน่
น้องหมายถึงแกะนะไม่ใช่สมพงษ์อะไรนั้นหรอกที่น้องพูดโมซั่ว
แกะ
โอเคผมจะขุดเหล็กก่อนนะเพราะ
ไอ้เชือก
ว่าผมจะไปขุดถ่านโอ้ย
เอาเฮ้ยหนีไปไหนไอ้ชุบ ไอ้ชุบ
เงียบหน่อย ฮะเป็นคนละโคงเหรอ
ไอ้ชุบ ว้าว
เจอถ่านอีกนะผู้ชมข้างบน จิบ
หนัง
แล้วผมจะย่อทำไมเนี่ย
วัวไปไหนหมด
ผมเล่นในมือถือนะ ผมไม่ได้เล่นในคอมไม่รู้ถ่ายยังไงผมบอกไปแล้ว เดี๋ยวผมบอกก่อน
ก็รู้นานแล้วว่ามันมีเหียเนี่ยแบบเนี้ย
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยว
ในใจเหรอ
ในคอมมันไม่มี
ใช่แล้วตามที่น้องพูดมั้ง โอเคผมจะไปคราฟต่อ เดี๋ยวผมจะคราฟสติกเพิ่ม แล้วก็คราฟอันนี้คราฟนี้คราฟไม้ โอเคคราฟนี้ด้วย
ฟูดาเมจ เฮ้ย
คราฟนี้ด้วยโอเคกล่องเยอะแล้ว
เฮ้ยวัวสองตัว
ของเยอะแล้วไปเก็บของก่อนแป๊บ
วับ
เสียงวัว
วับ ห้าหนัง จะทะลุหนังวัว ไป
ทะลุบ้านไหนเนี่ย
มอ
โอ้เสียงเงียบหน่อย
มอ
โอเค
ฮะ
มา วางปั๊บเย้ครบเซต แล้วผมก็จะไปขุดนี้ต่อ
ฟิตแอนด์สตีล
นี่มาไปเล่นตรงนู้นหน่อย รำคาญนะเนี่ย
เงา
เว้ย
ไม้ต้นไม้เกิดรัวๆ
โอ้ช่วงเหล็กมีก้อนเดียวนะ
ต้นไม้
ไม่ใช่และฐาน
ต้นไม้ไม่มีกี่ก้อนเนี่ยเอามาเยอะเลย
ทำไมไม่มีอ่ะ
ซีคาปูชิโน่
ผมไม่ใช่ผู้เล่นใหม่นะผมเป็นผู้เล่นเก่าแต่ก่อนผมเล่นเป็นผู้เล่น
3ปีที่แล้ว
ใช่3 ปี
หลายปีดิ
หลายปีมาก ผมเป็นผู้เล่นใหม่แต่ผมไม่ได้ถ่ายหรอก โอเค
โอเค
เฮ้ยจะทำ
ใส่หนังวัวมาแล้วเท่เลย
เฮ้ยชู โอเค ทำอะไรเนี่ย โอเคทำที่ไม่มีอะไรเลยออกดีกว่า
ทำ
ว่ายน้ำหนีพวกซอมบี้ โอเคขึ้นไปข้างบน
ไม่ปรับ normal ใช่ไหม
normal ไม่
ไม่ปรับอะไร ฮะไม่ปรับอะไร
เออ normal นี่
แล้วก็ปรับ normal
ไหน มัง
ไปใช่ไหม
ว้าวเจอเหล็กว่ะ โอเคจะไปขุดละ เฮ้ย
ว่า วัวตุ๋ย
โอ้ยช่วยมีก้อนเดียว
นี่หว่า
เยอะจัด
กินดีกว่า อ
โอเค
ร่อย
เสียงเพลงทำไมมันนั้นจังเลย เดี๋ยวผมจะเผาเหล็กก่อนนะ เงียบหน่อย เออเจอหมู
อุดอุด ฟันทีเดียวตาย
ของโปรด มาเอามา
ไม่ชอบกินเนื้อย่างไม่ใช่
เออตาย
กินหมูดีกว่า
โอเคมีอีกไหมเฮ้ยนี่ไง เหลืองเหลืองเหลืองเนี่ยใช่เลยแต่ถ้าไม่ใช่นะมันก็ต้องเป็น หมูอยู่แล้วแหละถ้าไม่ใช่หมูไม่ก็เป็นวิญญาณหมูแหละ ดีใจ โอเคผมมาเล่นมา8 นาทีแล้วนะผู้ชม แล้วผมจะรีบเล่นถึงวันหนึ่งก็แล้วกันนะผู้ชม วันนี้ผมจะเร่งเวลาสักประมาณ คูณ จมูกพี่ สักประมาณ คูณ10ละกันนะผู้ชม ผมคิดว่าวันเดียวก็พอนะผู้ชม เพราะว่ามือผมชาแล้วก็แบบ นานเกินไปอ่ะ มันเรียกว่าใช้เวลา ช่วงประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ มันเรียกว่าแบบ คลิปหน้าแล้วกันอ่ะ โหกว่าจะ100วันอ่ะ100คลิปเลยเหรอ โอ้โหไม่ใช่ละ โอเคผมก็จะเล่นสักประมาณ1 ถึง 10 วันแค่นี้แหละไม่เหมือนเกมเมอร์อันนั้นหรอกนะผู้ชม ผมไม่ได้นานขนาดนั้นหรอกผมไม่ได้อายุ เยอะเกิน ผมเล่นแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะผู้ชม บาย